กระทะกระทะกระทะมาเอาตังไป
ดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณแฟ้มเชิญแนะนำตัวเองเลยครับ
สวัสดีครับ ผมนายอนภพศิลปชัย ชื่อเล่นแฟ้ม อายุ สามสิบสี่ ปี อาชีพเป็นตัวแทนขายประกัน แล้วก็ทำหมูแดดเดียวขายครับผมทำเองครับ
อา
โอ้ อื้อฮือ
โอ้นี่ทำหลายอย่างเลยทำไมถึงต้องต้องมีหลายอาชีพแบบนี้
ก็อยากหารายได้ให้ครอบครัวครับ ก็เลยต้องขยัน แล้วเราก็คือว่ายังมีความสามารถที่จะทำอะไรได้หลายอย่าง ก็ขยันเพื่อครอบครัวครับ
เห็นบอกว่ามาที่นี่เพื่อคุณพ่อคุณแม่ด้วย
ใช่ครับ ก็คุณพ่อป่วยเป็นถุงลมโป่งพองด้วยครับ เป็นหลายโรคครับ ไอเรื้อรัง
คุณแฟ้มเห็นบอกว่าส่งคลิปมาในรายการร้องต้องรอดแบบเยอะมาก
เยอะมากครับ ส่งมาเรื่อย ๆ เลยครับผม <chuckles>
เปลี่ยน location ไปเรื่อยๆเห็นบอก
ใช่ครับ ก็มีโอกาสร้องที่ไหนผมก็จะอัดคลิป แล้วผมก็จะส่งมาที่รายการตลอดเลยครับ
เยอะที่ว่านี่สักเท่าไหร่ฮะ กี่คลิปฮะ
ก็เป็น สิบ อะครับ <chuckles>
โอ้โฮ พี่เอ เป็นสิบเลยอะ
ตั้งใจจริง
ค่ะ
ทำไมถึงส่งมาหลายคลิปเพราะอะไรคะ?
ผมอยากมาร้องเพลงครับ อยากมาร้องเพลงให้พ่อแม่ที่อยู่บ้านฟัง
ค่ะ
อืม
แล้วก็มันก็เป็นความฝันของผมที่ผมชอบร้องเพลงด้วย ผมก็เลยอยาก
ค่ะ
อ๋อ
มาครับ
อืม
มาวันนี้เอาเพลงอะไรมาร้องให้พวกเราได้ฟังคะ
เพลงนางฟ้ายังอายครับ
โอ้ยอดกัลยา เจ้าเกิดมาจากไหน จึงผุดผาดบาดใจงามยิ่งกว่านางใด ทั่วในแผ่นพื้นโลกา หรือเจ้าหนีเมืองอินไม่ทวินใยดี หลบลี้หนีเทวดา แล้วมาหลงเพลินเดินอยู่ในโลกา มนุษย์เลยนอนภาวะนึกว่านางฟ้าลงมาให้ชม งามล้ำเหลือคำจะอ้างปากคอคิ้วคางตาหูและดูเหมาะสม อกตึงพึงพายุให้ชายไม้ชม บัวตูมเต็งตึงเหมือนมีใครคลึงให้สองเต้ากลม ยามไว้สะเทือนสถานทั้งกายใจหายทุกคราทำไมถึงงามนักหนานางฟ้ายังไม่กล้าคม สร้างบุญอันใดถึงได้เจ้ามานอนชม เพียงแม้แต่ปลายเส้นผมถ้าได้ชมคงนับว่าบุญ งามล้ำเหลือคำจะอ้างปากคอคิ้วคางตาหูและดูเหมาะสม อกตึงพึงพายยั่วให้ชายไม้ชม บัวตูมเต็งตึงเหมือนมีใครคลึงให้สองเท้ากลมยามไว้สะเทือนสถานทั้งกายใจหายทุกคราทำไมถึงงามนักหนานางฟ้ายังไม่กล้าคมสร้างบุญอันใดถึงได้เจ้ามานอนชมเพียงแม้แต่ปลายเส้นผมถ้าได้ชมคงนับว่าบุญ
ขอบคุณครับ
เป็นยังไงบ้างพอใจกับการร้องครั้งนี้ไหมครับ
พอใจครับ แต่ว่าตื่นเต้นมากครับ <chuckles>
อ่าตื่นเต้นมากแบบนี้มาถามพี่ตั๊กดีกว่าเป็นไงบ้าง
แฟ้มเป็นคนมีของลูกคอลูกเอื้อนนะแล้วก็แถมยังเสียงดีเสียงหวานอีกด้วยพี่ตั๊กชอบหมดทุกอย่างของแฟ้มเลยอันนี้เพียงแต่แค่แต่เฉยๆนะลูกนะแค่เป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างเพลงเนี้ยคือมันไม่มีช่วงจังหวะให้แฟ้มได้พักเลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าแฟ้มอะแบ่งแบ่งช่องของเพลงอะให้มันตรงตามที่ต้นฉบับเขาร้องไว้อะแฟ้มจะได้ไม่เหนื่อยซึ่งพี่เป้าเขาก็จะร้องไว้เขาก็จะแบ่งของเขาไว้นะว่าเขาร้องถึงท่อนนี้นะแล้วเขาจะหายใจนะอะไรเงี้ยลูกแต่ทุกอย่างแฟ้มดีหมดเลยนะพี่แค่เป็นห่วงเฉยๆอยากให้มันแบบว่า perfect เลยอะไรเงี้ยเก่งเสียงหวานอยากฟังอีกเลยอ่ะเก่งครับ
ขอบคุณครับ
คุณเป๊กกี้ครับ
จริงๆแล้วเพลงนี้เป็นเพลงที่มีเสน่ห์มากเลยโดยเฉพาะถ้าเป็นผู้หญิงนั่งฟังเนี่ยเหมือนเราได้รับคำชมจากผู้ชายอยู่เลยเนาะคุณแม่
เออเนาะเนื้อเพลงอะเนาะ
เรานั่งฟังไปก็อายไปอะแต่ว่า
เขินเลยเนาะผู้หญิงอะเนาะ
เขินมากแม่เหมือนมีคนชมเราอยู่อะแล้วอยู่ดีๆคุณแฟ้มมาร้องแบบว่าเหมือนจะขาดใจอะอยู่ท่อนสองท่อนน่ะมันเลยแบบกระชากความรู้สึกและอารมณ์ของเราอะอย่างที่คุณแม่บอกอะไปฝึกแบบแบ่งให้มันพอดีอะค่ะอันเนี้ยไม่ใช่ว่าคุณแฟ้มทำได้ไม่ดีนะคะทำได้ดีแล้วแต่เนื่องด้วยคุณแฟ้มมีความสามารถที่เราเห็นได้ชัดที่ออกจากทางเนื้อเสียงเราเลยอยากให้คุณแฟ้มทำได้ดีกว่านี้แล้วคุณแฟ้มคิดดูสิคุณแฟ้มนอกจากจะมีเนื้อเสียงที่ดีแล้วคุณแฟ้มยังมีความเพียรด้วยอ่ะเนี่ยขยันมากเลยอัดคลิปมาในรายการของเราเยอะมากๆแสดงถึงความจริงใจและความขยันมากๆแล้วเราภูมิใจตรงนั้นมากๆเชียร์นะคะเชียร์ให้ฝึกในอาชีพนี้ค่ะถ้าชอบไปว่าไปได้ค่ะ
อืม อืม ใช่ อืม
ขอบคุณครับ
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.